สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ เครื่องเบนซินนะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้ราคาเราขายแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยครับ ออกรถจบไปที่ สามพัน บาทครับผม ผ่อน สบายๆครับ เท่ามอเตอร์ไซค์เลยครับ สามพันสองร้อย ครับ 72 งวดหรือว่า หก ปี สีสันสวยงามรอบคันนะครับ สีดำครับ มาพร้อมคอกสูงนะครับ พร้อมวิ่ง งานได้เลยครับ รถทำมาหากินครับผม ผ่อนไม่แพงครับ ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ครับ ทำมาหากินได้ด้วย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพันซีซีครับ เครื่องเกียร์ก็ปกติเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้งานครับ ขับวิ่งทางไกลได้เลยครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วครับผม เครื่องก็นิ่งๆนะครับ ตัวนี้เดิมเป็นรุ่น ซี เอ็น จี นะครับ แต่ว่าเหมือนเจ้าของเดิมเขาถอดแก๊สออกมาแล้วครับ ก็ใช้เป็นน้ำมันล้วน ฝาหน้าก็เดิมๆนะครับ เก่าเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆ สีสันสวยงามรอบคันครับ เราเก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยครับ ขัดสีให้ใหม่เงาวับเลยครับ ก็มาดูภายในกันนะครับ แผงประตูสวยๆเลยครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เบาะเราก็ฟอกให้ใหม่ครับ สะอาดเรียบร้อยเลย แคบก็กว้างๆนะครับ นั่งได้สบาย เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกครับ เราทำความสะอาดให้ใหม่กริบเลยครับผม คันนี้สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการตัดใหม่นะครับ เขตประเวศครับ กรุงเทพสนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ เคสติดแบล็คลิสต์ติดล่าช้าเราไม่ได้รับนะครับ รับแต่ลูกค้าเครดิตดีครับ ขอบคุณครับผม